สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Patitta Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูโชคดีใน 1 เดือนของคุณกันค่ะ มีให้เลือกด้วยกัน 3 กองนะคะ กองแรก Rose Quartz กองที่ 2 Desert Rose กองที่ 3 คุณไซค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เลือกกองที่ดึงดูดใจมากที่สุดได้แล้วนะคะ ข้ามไปยัง Time Stamp ของคุณได้ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการทำสมาธิกับเราก่อน เราไปทำสมาธิพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ หิน Rose Quartz เรามาดูกันนะคะ 1 เดือนนี้คุณจะมีโชคดีอะไรบ้าง Ace of Cups Seven of Pentacles ว้าว Ten of Cups โอ้โห เปิดมาก็ปังเลยนะคะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวมาดูไพ่ทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วเราจะทำนายพร้อมๆกันเนาะ โอเค Release เลข 27 นะคะ Release Abundance เลข 38 นะ ความอุดมสมบูรณ์ Detox your friendships. Your abundance flow is being affected by the people with whom you are spending time. So be discerning about your associations and relationships. Choose to be with people who are inspiring, generous, and supportive. Ground yourself. My energy creates my reality. What I focus on is what I will manifest.
Surrender to the divine full moon โอ้โห โอเค ไปสุดท้ายนะคะ New beginning Thank you, angel, for opening up the doors to change. I am ready. โอเค ความโชคดีนะคะ นะ ชัดๆเลยก็คือเนี่ยที่ไพ่ใบแรกและใบสุดท้ายพูดถึงก็คือการที่ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ ย้ายงาน ย้ายบ้านนะคะ อะไรใหม่ๆนะคะในชีวิตนะ จะเข้ามาจะ ประตูแห่งโอกาสนะ จะเปิดออกให้คุณนะคะ ได้เริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆ มันจะเป็นอะไรที่ จะค่อยๆงอกเงยให้คุณได้ เห็นผลที่คุณได้ลงแรงทำไปนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วคุณก็จะมีความสุขความสำเร็จนะ มากๆเลย แฮปปี้สุดๆไปเลยนะคะ Ten of Cups เนี่ย ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วครอบครัวก็จะมีความสุขดีนะคะ มีเวลาดีๆด้วยกันนะ โอเค สิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ คุณจะต้องปลดปล่อย อะไรที่ไม่ดีออกไปก่อน เขาบอกว่า detox your friendship เพื่อนที่ไม่โอเค สังคมที่ไม่โอเคนะคะ คุณรู้อยู่แก่ใจดี คุณรู้อยู่ในใจว่าเขาคือใคร พวกเขาเป็นใครนะคะ คนที่มัน toxic นะคะ ให้ อยู่ให้ห่างนะ ถ้าคุณไม่สามารถกำจัดเขาออกไป <laughs> หรือถ้าคุณไม่สามารถหนี หายนะ ก็อยู่ให้ห่างนะคะ ไม่ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเยอะนะคะ ก็แบบ hello goodbye <laughs> อะไรแค่นั้นพอนะคะ รู้จักกันแค่แบบ ผิวเผินก็พอ เพราะว่า toxic energy นะคะ คือเขาอยู่ใน low vibration เนาะ เป็นพลังงานลบเนาะ พลังงานที่ต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีมันก็ไหลเข้ามา มันเหมือนแบบมันแพร่ มันซึมเข้ามาสู่ energy body ของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ให้ห่างจะดีกับคุณมากที่สุดนะคะ แล้ว โดยเฉพาะถ้าคุณห่างจากบุคคลที่ไม่ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น แล้วก็ยังจะเป็นพวก toxic ขี้นินทาแบบคิดแต่เรื่องแย่ๆนะคะ ถ้าคุณอยู่ห่างจากเขาคุณจะเห็นได้ชัดว่าชีวิตมันดีขึ้น มันอะไรอะไรอะไรก็ง่ายมากขึ้นนะคะ เขาบอกว่าพวกคนกลุ่มคนที่เป็น toxic เนี่ย มันจะบล็อก ความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะ นะเสียงแมวกระโดดนะคะ ไม่ต้อง <laughs> ตกใจนะ ก็คือคุณจะเห็นได้ชัดว่า ชีวิตจะดีขึ้น คนที่ไม่ดีนะคะ พลังงานลบมันจะบล็อกความสำเร็จ มันจะขัดขวางความสำเร็จเส้นทาง ความร่ำรวยความมั่งคั่งของคุณนะคะ abundance ขึ้นมานะ ถัดมาก็เขาบอกว่า เพื่อนที่ไม่ดีจะขัดขวางทางความสำเร็จของคุณ เพราะฉะนั้นมันก็ชัดเจนนะคะ อะไรคนไหนที่ไม่ดีหรือว่าสิ่งของที่เราไม่ใช้ไม่จำเป็นไม่ดี ต่อชีวิตแล้วที่หักที่พังนะคะ กำจัดได้กำจัดค่ะ ถ้ากำจัดไม่ได้อยู่ให้ห่างนะคะ แล้วก็ให้ ground yourself นะคะ เอาตัวเองไปอยู่ในธรรมชาตินะคะ บางทีเราแบบ วุ่นวายกับชีวิตมากเกินไปทำให้เราไม่เหมือนไม่อยู่กับที่ไม่นิ่งแบบ จิตใจก็ไปคิดเรื่องนู้นทีคิดเรื่องนี้ทีวนไปวนมาอยู่อย่างนี้นะคะ ให้เขาให้ไปอยู่นิ่งๆให้สงบนะ จะโดยยังไงก็ได้ให้คุณ มีความสุขนะคะ connect กับธรรมชาตินะ ลองไปหาวิธี grounding อยู่ดูก็ได้นะคะ ใน YouTube ก็น่าจะมีเยอะเนาะถ้าเป็นภาคไทยไม่แน่ใจว่ามีใครทำมากแค่ไหนเนาะแต่ถ้าเป็น grounding ที่เป็นภาษาอังกฤษก็จะมีค่อนข้างเยอะนะคะ ลองหาดูแล้วก็ลองทำตามดูก็ได้นะ มันจะช่วยคุณได้เยอะทีเดียว มันจะทำให้คุณชัดเจนมากขึ้นในเส้นทางที่คุณจะไปที่คุณกำลังเดินเนี่ยนะ เส้นทางใหม่ที่เปิดให้คุณนะคะ เขาบอกว่าพลังงานของคุณเนี่ย ทำให้ อะไรต่างๆมันเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นควรจะมีพลังงานที่ดีอะไรที่มันเป็นเรื่องลบนะคะ ความกลัว ความกังวล การคิดมาก อะไรที่เป็น energy ลบๆทั้งหลายนะคะ กำจัดได้กำจัดเลยนะคะ ให้เร็วที่สุด ให้ไวที่สุดนะคะ แล้วชีวิตคุณจะมี flow แบบ ของ energy ที่มันดีดีมากขึ้นนะคะ พลังงานที่ดีจะไหล เข้ามาสู่ชีวิตคุณได้ง่ายขึ้น แล้วคุณจะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่คุณต้องการนะคะ มันจะเกิดขึ้นได้จริง คุณคิดยังไงก็ได้แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คิดเรื่องดีๆนะ เขาบอกว่าอะไรที่เราโฟกัสนั่นก็คือสิ่งที่เรา manifest manifest ก็คือคิดอธิษฐานดึงดูดให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิต เพราะฉะนั้นขอให้คิดแต่เรื่องดีๆนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเราค่อนข้างที่จะ อยู่ในโลกที่แบบ ทุกอย่างต้องไวอะ ได้ต้องทันใจอะไรแบบเนี้ย ทุกสิ่งมันมีเวลาของมันนะคะ เหมือนเวลาที่เราปลูกต้นไม้นะคะ เราจะปลูกแล้วอีก3นาทีมันออกแบบปลูกแตงโมเพิ่ง ลงเมล็ดเพิ่งลงดินไป ตอนนี้นะคะ อีก3นาทีมันก็คงคุณก็คงไม่ได้กินนะคะ มันต้องใช้เวลาทุกอย่างมันมีเวลาของมันตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วตาม divine timing นะคะ เพราะฉะนั้นให้เชื่อให้ปล่อยไปนะคะทำตัวคุณทำจิตใจนะคะ ให้เคลียร์ให้ดีให้อยู่ในพลังงานที่ดีให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง แล้วคุณก็จะเข้าใจนะคะ ตามนั้นแหละค่ะ สำคัญมากคือกำจัดหรือว่าตัดเพื่อนที่ไม่ดีออกไป เรียกว่าเพื่อนได้ไหมนะคะ เรียกว่าบุคคล <laughs> บุคคลที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตคุณเป็น toxic นะคะ อยู่ให้ห่าง เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ กำจัดได้กำจัดนะคะ ประมาณนั้น โอเค ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วอะเมื่อสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตคุณอะสิ่งดีๆจะวิ่งเข้ามาไวมากนะคะ แต่ว่าก่อนที่คุณจะเห็นผลเนี่ยใช้เวลานะ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้คุณใจเย็นๆด้วย เช่นเดียวกันนะคะ อดทนรอ สิ่งที่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ โชคดีใน1เดือนนี้นะคะ 1เดือนนี้ถ้าบอกว่า สิ้นเดือนเราได้10ถ้วยนี่ก็ไวอยู่นะ <laughs> นะคะ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าวันเวลาวันวันหนึ่งมันผ่านไปช้าประมาณนี้ เอาเวลาไปทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ฟังเพลง ดูหนัง วิ่ง ร้องเพลง ทำงานศิลปะอะไรก็ได้นะคะ ทำให้คุณมีความสุขแล้วมันจะโอเค แล้วมันจะดีนะคะ โอเค Patitta ก็ขอส่ง ความรักแล้วก็แสงสว่างให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ถ้าหากชอบก็กด like กด subscribe กับช่อง Patitta Tarot ได้ค่ะ ทิ้ง comment ไว้เป็นกำลังใจก็จะขอบคุณมากนะคะ ชอบอ่าน comment เนาะ เหมือนเราได้พูดคุยกันประมาณนี้นะคะ เล่าเรื่องราวชีวิตคุณทิ้งไว้ก็ได้นะคะ ถ้าคุณต้องการ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ หรือว่าหิน Desert Rose เรามาดูกันค่ะ โชคดีของคุณใน1เดือนนี้นะคะ Three of Wands Five of Pentacles Four of Pentacles Trust เลข32นะคะ Pleasure เลข18ค่ะ Cooperation instead of competing. Oh, instead of competition. What's yours is yours, and no one can take it from you. There's no need to compete, as there's an abundance for all. You have complete access to unlimited abundance for yourself and to share with others. With cooperative partnerships, you can accomplish anything.
Rest. I create mindful moments throughout the day, reminding myself that I am loved and miracles are natural. Oh, miracle ก็มานะคะเนี่ย Balance spirituality and practicality. Full moon in Pisces. Synchronicity. Thank you, angels. I trust your well-timed guidance and signs. โอเค ดูเหมือนว่ากองนี้นะคะ คุณจะต้องไป balance พลังงานชีวิตตัวเองก่อนนะคะ อาจจะ มันมีบางอย่างที่มันไม่ balance คุณอาจจะคิดมากไป ทำงานเยอะไป หรือว่า เหมือนว่าจะทำงานเยอะเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่ามีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ เขาให้ balance พลังงานให้ดีเนาะ แล้วก็มีไพ่ขึ้นมาให้คุณต้องพักผ่อนนะคะ อาจจะพักผ่อนไม่พอนะ หรือนอนก็อาจจะนอนฝันร้ายแบบนี้นะคะ ต้องลองอาจจะลองออกกำลังกายบ้างนะคะ ให้พลังงานที่มันเกินมานะคะ ปลดปล่อยพลังงานที่เกินมาออกไปก่อนที่คุณจะเข้านอน หรือว่าทำสมาธิก่อนที่จะนอนก็ได้นะคะ มันมีเรื่องของการที่ คุณจะต้องแบบรู้สึกว่า ไม่ได้ไม่คุณจะต้อง <laughs> เป็น option นะคะ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่นี้ไพ่ขึ้นมาแนะนำให้คุณทำนะคะ ในทุกๆช่วงเวลาของใน1วันเนี่ย ถ้าหากคุณสามารถทำใจให้สงบนิ่งหรือว่าอยู่ใน ความสุขนะคะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกได้ถึงว่าชีวิตมันดีอะ ว่าคุณได้รับความรักแล้วก็มีปาฏิหาริย์สิ่งต่างๆ อะไรที่แบบ ว้าว มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณได้แบบ ได้ง่ายมากขึ้น เซอร์ไพรส์อะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีคุณอาจจะคิดมากไปจริงๆก็แหละ อาจจะตอนนี้อาจจะกังวลเรื่องเงินค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็สมมุติว่าพอรู้เหมือนต้องมีสติให้ได้มากที่สุดในแต่ละวันอย่างเงี้ย อย่างสมมติทำงานนู่นนี่นั่นไป เราอาจจะหายใจสั้นลงแล้วก็ พอรู้ตัวก็หายใจลึกๆนะ เป็นระยะในแต่ละช่วงเวลาของวันนะคะ ถ้าคุณทำได้มันจะดีกับตัวคุณมาก แล้วก็พยายาม balance พลังงานชีวิตของคุณให้ได้นะคะ โอเค บางทีเราได้ลงมือทำแบบ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่ทั้งวันนะคะ ไม่ได้กลับมา ให้เวลาใส่ใจตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ เขาให้คุณแบ่งเวลามาดูแลตัวเองให้มากกว่าเดิมนะคะ ให้ร่างกายได้พักผ่อน ให้จิตวิญญาณคุณได้ผ่อนคลายบ้างนะคะ คุณนะกำลังคิดถึงเรื่องของอนาคตอยู่เยอะมากเลยนะ กำลังมอง หาหนทางในอนาคตของคุณ หรือว่าถ้าหากคุณกำลังรออะไรบางอย่างรอข่าวจากใครบางคนนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าว นั้นนะ หรือว่า message ข้อความ อะไรบางอย่างนะคะ คุณกำลังรออยู่ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับมา เขาบอกว่ายิ่งคุณ แบบกอดเงินแน่นมากเท่าไหร่อ่ะ คุณก็จะยิ่งรู้สึกเหมือน ความขาดแคลนอ่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าคุณทำได้นะ ให้เป็นผู้ให้นะคะ ให้มีจิตของผู้ให้อ่ะ ไม่ได้ว่าคุณงกหรืออะไรนะ แต่ว่า <laughs> ให้ออกไปบ้าง ถ้าไม่ให้เป็นตัวเงินก็อาจจะสมมุติว่าอาจทำขนม แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนบ้าน หรือว่าให้คนอื่นๆได้ทานบ้าง หรือว่าทำกับข้าวก็ทำเผื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ หรือว่าอาจจะให้คำแนะนำมาเห็นว่า คนรอบตัวมีปัญหา มีอะไรที่เราช่วยได้ ก็คอยช่วยเขาไปนะคะ ไม่ใช่ตัวเงินก็คือการที่อยู่ข้างๆ แล้วก็คอยรับฟังนะ อยู่ตรงนั้นเพื่อเขาก็เป็นการให้อย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกถึงความรักที่มันมีในชีวิตของคุณนะคะ ถึงความเติมเต็มความอิ่มเอมในจิตใจนะคะ ทำให้คุณแบบ ใจมันฟูอะค่ะ แล้วก็อยู่ใน energy ที่ดีนะคะ เขาบอกว่าขอให้คุณเชื่อ ให้คุณเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆนะคะ โชคดีกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ คุณอาจจะอยู่ในจุดสังคมที่แบบมีการแข่งขันค่อนข้างเยอะนะ ทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้ใจใครอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในจักรวาลนะ ว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมันอยู่ สิ่งที่คุณรอคอย เดี๋ยวคุณจะได้รับนะคะ มันมีช่วงเวลาของมัน ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลานะคะ แต่เดี๋ยวมันก็มาแน่นอนนะ แล้วก็เขาบอกว่าแทนที่เราจะแข่งขันกันนะคะ ให้เราช่วยเหลือกัน เพื่อที่จะไปถึงจุด เป้าหมายอันสูงสุดนะคะ ก็คือแบบ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะ ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน แทนที่เราจะมาแข่งขันกันเองนะคะ คือในโลกนี้มีความอุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรมากพอสำหรับทุกคน เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องมาแข่งแย่งชิงดีอะไรกันขนาดนั้นนะคะ คือช่วยเหลือกันให้ทุกๆชีวิตมีความสุขอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะคะ pleasure นะคะ ออกไปหาสิ่ง หรือว่าทำในสิ่งที่คุณมีความสุขให้ได้มากที่สุดนะคะ ตามที่ชีวิตคุณจะทำได้ในขณะนี้นะคะ สิ่งที่ทำให้มีความสุขสงบนะคะ ไม่เดือดร้อนตัวเองและไม่เดือดร้อนคนอื่น แล้วก็สำคัญมากๆเลยก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ โอเค Patitta ขอส่งความรักแล้วก็แสงสว่างให้กับทุกๆคนเลยนะคะ หากชอบก็กด like กด subscribe กับช่อง Patitta Tarot ได้นะคะ ทิ้ง comment ไว้เป็นกำลังใจให้กันหรือว่าพูดคุยกันได้นะคะ เอาล่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 3 นะคะ หินคุณไซ เรามาดูกันค่ะว่าโชคดีใน1เดือนของคุณมีอะไรบ้างนะคะ Judgment ใบแรก Judgment เลยนะคะเนี่ย The Star Six of Pentacles Creations เลข 39 นะคะ Fear เลข 11 ค่ะ Bountiful nature. Spending time in nature helps shift you to a higher vibration and reminds you of God's infinite abundance. Go outside and enjoy a walk or hike with your pet. Meditate beneath a tree, garden. Sit under the stars, or do some other activities to connect with the limitless vastness. Look to the stars. โอเค star ออกมาเยอะมากเลยนะคะเนี่ย โอเค Oh, I am a spirit having a human experience and am here to get closer to love. The answer you need are coming. Full moon in Gemini. Trustworthy friends. Thank you, angels, for surrounding me with people I can trust and love. โอเค โอเคค่ะ คุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมานะคะ ไม่ว่าชีวิตคุณจะอยู่ในจุดไหนหรือว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ ขอให้คุณมั่นใจนะ ถ้าใครที่ทำไม่ถูกต้องกับคุณนะคะ เดี๋ยวมันจะได้รับการเปิดเผยเปิดโปงนะคะ อย่างสมมุติว่ามีคนที่แบบไปพูดลับหลังคุณว่าคุณอ๋อคุณจริงๆอ่ะคุณพูดอย่างนี้อย่างนี้นะ ทั้งๆที่คุณไม่ได้พูดหรือไม่ได้ทำในสิ่งนั้นนะคะ เดี๋ยวความจริงมันจะเปิดเผย เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไปนะคะ อยู่ให้สบายๆนะคะ คุณมีเพื่อนที่ดีนะคะ มีทีมที่ดี มีเพื่อนที่คุณสามารถไว้ใจเขาได้นะคะ ขอให้คุณ ขอบคุณ รู้สึกขอบคุณที่มีเพื่อนเหล่านั้นนะคะ โอเค มีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่แน่นอนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันมีเวลาของมันเองนะคะ มีคำถามอะไรบางอย่าง มีข้อสงสัยอะไรบางอย่างในใจของคุณนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบ คำตอบกำลังจะมาถึงคุณแล้วนะคะ แล้วคุณจะได้เฉิดฉายอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ คุณได้รับความยุติธรรมของคุณกลับคืนมานะคะ หรือว่าแบบอารมณ์แบบทวงคืนตำแหน่ง <laughs> กลับคืนมานะ คุณจะได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ บางทีการที่คุณให้มากเกินไป คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก คุณไม่ชินกับการที่จะต้องเป็นผู้รับนะคะ คือให้คนอื่นได้ให้โอกาส ได้ให้สิ่งดีๆกับคุณบ้างนะคะ นะ โอเค แล้วก็ คุณอาจจะให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณแบบ ทำนะคะ เป็น creator งานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ หรืออะไรที่ต้องลงมือลงแรงทำนะคะ ขอให้คุณโฟกัสสิ่งนั้นดีกว่า คนไหนที่ทำไม่ดีกับคุณนะคะ ก็ช่างเขาไปค่ะ อยู่ในเส้นทางของคุณไปนะคะ โฟกัสในสิ่งดีๆนะคะ คุณอาจจะมีความกลัวความกังวลอะไรบางอย่าง ขอให้คุณตัดมันทิ้งนะคะ ความกลัวนะ fear is a lie fear is a lie แปลว่ามันไม่ใช่ความจริงนะ ความกลัวไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ยังไงนะคะ ไม่ใช่เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นเลย มันไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ มันอยู่ในหัวของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดคุณสร้างขึ้นมานะคะ แทนที่จะสร้างสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบนะคะ ขอให้คุณเอาพลังงานของคุณนะ เอาชีวิตและจิตวิญญาณนะคะ ไปสรรสร้างในสิ่งที่ดีๆ ที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะBountiful nature นะ ให้เอาตัวเองออกไปนะคะ ออกไปจากจุดที่มัน toxic นะคะ ออกไปหาธรรมชาตินะคะ ถ้าคุณสามารถทำได้นะคะ หรือว่าจะมีสวนเล็กๆหน้าบ้านอย่างเงี้ย หรือว่าออกไปสัมผัสต้นไม้ก็ได้นะคะ คิดว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็น่าจะสามารถหาต้นไม้สักต้นหนึ่งได้นะคะ แบบ สัมผัสใบไม้หรือว่าแบบ เข้าไปคอนเนคกับธรรมชาตินะคะ ให้จิตวิญญาณของคุณนำพาไปนะคะ แล้วคุณจะรู้เองว่าคุณต้องทำอะไร ต้องพูดอะไร ต้องคิดอะไรนะคะ ให้คุณได้เห็นว่าธรรมชาติเนี่ย Mother Gaia นะคะ โลกใบนี้นะคะ เขามีสิ่งดีๆ มีทรัพยากรมากเพียงพอสำหรับทุกคนนะคะ แล้วเขาก็ไม่เลือกด้วยนะคะ ว่าคุณน่ะเป็นแบบจะรวยจะจน จะมีบัญชี กี่บัญชี มีเงินในบัญชีเท่าไหร่ มีรถกี่คัน ใช้รถรุ่นไหน เขาไม่ได้สนไม่ได้แคร์นะคะ ธรรมชาติมีให้สำหรับคนทุกคนนะคะ ถ้าคุณหว่านเมล็ดอะไรคุณก็ได้แบบนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะจนคุณจะรวยหว่านเมล็ดอะไรก็จะได้ผลแบบนั้นนะคะ โอเค แล้วก็ look to the star นะคะ ลองออกไป มองฟ้ามองดาวบ้างนะคะ ในตอนกลางคืนถ้าคุณเห็นนะ ช่วงนี้อาจจะฝุ่นเยอะนะคะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะทำเท่าที่ทำได้นะคะ เดี๋ยวจะ full moon แล้วนะคะ ในตอนที่เปิดมาตอนนี้นะคะมันเป็น timeless นะคะ แต่ว่า ตอนที่อัดคลิปนี้คือใกล้ๆช่วง full moon เนาะ ก็คืออาจจะไปดูพระจันทร์เต็มดวงได้นะคะ ถ้าคุณสามารถมองเห็นนะ โอเค แล้วเขาบอกว่าตัวเราเนี่ยเป็น spirit นะคะ เป็นจิตวิญญาณนะคะ ที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์นะคะ ที่มาที่นี่ที่มาเกิดเนี่ย เพราะว่าอยากจะสัมผัสให้ได้ถึงความรักนะคะ ความรู้สึกว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ หรือว่ากระจายความรักออกไปให้ได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไร ความกลัวนะคะ มันเป็นคู่ตรงข้ามกับความรักนะคะ Love is the truth ความรักคือสิ่งที่มีอยู่จริงนะคะ คือความจริง but fear is a lie แต่ความกลัวคือสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงนะคะ เป็นสิ่งที่คิดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นขอให้คุณส่งต่อ energy ส่งต่อพลังงานความรักให้กับตัวคุณเอง ให้กับธรรมชาติ ให้กับคนรอบข้างนะคะ คุณมีเพื่อนที่ดี หรือว่าอาจจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างนะคะ ถ้าทำได้ หรือว่าอาจจะคุยกัน ผ่านทางโซเชียลมีเดียอะไรก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นโชคดีของคุณใน1เดือนนี้ค่ะ Patittaขอส่งความรักและแสงสว่างให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้เป็นเดือนที่ดีที่มีความสุขมากๆค่ะ หากชอบก็กด like กด subscribe กับช่อง Patitta Tarot ได้นะคะ หรือจะทิ้ง comment พูดคุยกันก็ได้ค่ะ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ